สวัสดีค่ะคินฐิตินะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะพามาชมเป็นตลับทองเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ หรือจะเป็นใส่เหรียญเสมารุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นแบบหน้าโอไม่ยกซุ้มนะคะ สวยดีนะคะ หรือที่เขาเรียกว่าเป็นทรงหัวเต่านั่นเองนะคะ คิดว่าดูสวยมินิมอลดีนะคะ นอกจากใบนี้นะคะ ที่ร้านคินนะคะ ใส่เหรียญเสมาแปดรอบเนี่ยมีอีกสองใบนะคะ อีกสองใบจะเป็นแบบยกซุ้มนะคะ ตลับทองนะคะ แล้วก็มีกรอบทองด้วยเช่นกันนะคะ เผื่อท่านไหนตามหาอยู่นะคะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทักสอบถามมาได้เลยนะคะ คิน เดี๋ยวคินส่งให้นะคะ ตอนนี้มีตลับเสมาแปดรอบอยู่สามใบแล้วนะคะ ก็ทั้งยกซุ้มไม่ยกซุ้มนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ ใบนี้งานสวยดีนะคะ เป็นตลับทองมือสองนะคะ สภาพดีไม่มีค่าแดงค่าสีนะคะ ด้านข้างก็ปิดสนิทนะคะ แกะลายสวย นี่นะคะ ชืบ ปิดสนิทงานกริปมากนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ปิดสนิทเช่นกัน ซึ่งใบนี้นะคะ แอบสปอยก่อนเลยว่าน้ำหนักเขาบาทกว่านะคะ ก็คือน้ำหนักแบบทองเน้นๆเลยนะคะ เผื่อท่านไหนชอบนะคะ น้ำหนักตอนนี้ที่ร้านมีเนี่ยก็จะประมาณบาทบวกลบประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขาก็เป็นทรงหัวเต่าเหมือนกัน แกะลายสวยนะคะ ใบนี้ แล้วก็ทรงสวยด้วย คินชอบเลยนะคะ ชืบคือทรงเขาจะมีความแบบมนๆนะคะ แล้วก็ดูสวยเข้าทรงนะคะ ชืบ แล้วก็ปิดสนิทด้วย ที่สำคัญ เพราะว่าด้วยความที่ว่าตลับเขาเป็นแบบหยักๆ แต่เขาก็ปิดสนิทงานเขาดีอยู่นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ห่วงของเขานั้นนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ ทั้งสองด้านเลย ห่วงหนาๆนะคะ เผื่อท่านไหนชอบนะคะ ความห่วงหนาๆนี้ แล้วก็ด้านล่างนะคะ บานพับต่างๆ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆ แล้วก็ด้านในนะคะ เดี๋ยวคินเปิดด้านในก่อนนะคะ ชึบ นี่นะคะ ด้านในของเขานะคะ ก็เดี๋ยววัดขนาดเผื่อไว้นะคะ เผื่อใส่พระรุ่นอื่นได้ เดี๋ยวคินวัดตรงกลางไว้นะคะ ก็ขนาดความกว้างด้านในตรงกลางนะคะ อยู่ที่ สามจุดหนึ่งห้า เซน แล้วก็ความสูงด้านในนะคะ อยู่ที่เลขที่ออก สี่จุดเจ็ด เซนนะคะ แล้วก็ออกเมื่อกี้มองไม่เห็นนะคะ สี่จุดเจ็ด เซนนะคะ ความสูงด้านใน แล้วก็ปิดชึบชึบชึบ นี่กึบเลย แล้วก็ขนาดความกว้างที่หน้าจอนะคะ ความกว้างที่หน้าจอคินวัดตรงกลางเลยนะคะ ก็อยู่ที่ สองจุด เอ๊ะ สองจุดแปด เซน แล้วก็ความสูงของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง เซนนะคะ แล้วก็ความ เอ่อ น้ำหนักของใบนี้นะคะ คือเขาทองเน้นๆ สิบแปดจุดสามหก กรัมนะคะ ท่านไหนชอบนะคะ ใส่เหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิม หรือเหรียญเสมารุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ใบนี้คินิติเชียร์เลยนะคะ ท่าน ก็ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งสอบถามได้ทาง ไลน์ แอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ ร้านอยู่ชั้นสาม ห้างมณิษฐ์งามวงวาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยค่ะเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่าวันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ